บริษัทการโนเอ็กเซลเอนร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดผู้ค้นคว้าเพาะพันธุ์ลินจือรากและดอก6สายพันธุ์นำมาผลิตเป็นยาแผนโบราณและกลุ่มผลิตภัณฑ์ผสมหลินจือเพื่อสุขภาพและได้ทำการสร้างแผนประกอบการธุรกิจระยะยาวตามทัศนะที่ได้วางไว้อย่างมั่นคงโดยผ่านระบบการตลาดแบบเครือข่ายที่ถูกต้องอย่างบูรณาการ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแผนการตลาดที่เป็นธรรมในการทำให้เป็นที่ยอมรับของปวงชนเพื่อความรุ่งเรืองของโลกธุรกิจสมัยใหม่บริษัทกานโนเอ็กเซลเอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดก่อกำเนิดขึ้นตามนโยบายโครงการสามเหลี่ยมเศรษฐกิจภายใต้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจสามฝ่ายของสามประเทศคือไทยมาเลเซียและ อินโดนีเซียเกิดจากความร่วมมือระหว่างนายสาเลมอันนาดีนักธุรกิจชาวไทยอดีตรองประธานหอ,อการค้าจังหวัดปัตตานีฝ่ายเศรษฐกิจฝ่ายอุตสาหกรรมและคณะกรรมการบริหารสภาธุรกิจ5จังหวัดชายแดนภาคใต้กับมิสเตอร์เลียวซุนเส็งผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์การแพทย์แผนจีนเป็นผู้พิสัยคุณสมบัติทางยาของสมุนไพรชั้นยอดทุกชนิด ได้ทำการวิจัยค้นคว้าเพื่อคัดสรรลิ้นจือสายพันธุ์ชันดีที่อุดมไปด้วยสารออธิส์สรรพคุณทางยาจากภูมิปัญญาจีนโบราณผู้ไขปริศนาความลี้ลับภูมิปัญญาจีนโบราณของราชาสมุนไพรลิ้นจือรากและดอก6สายพันธุ์ซึ่งเป็นของที่หายากมีคุณค่าสูง ชาวจีนโบราณยกย่องนับถือให้ลิ้นจือเป็นเหตุสิริมงคลเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งชีวิตและโชคลาภแก่ผู้ที่มีไว้ครอบครองบริษัทกาโนเอ็กเซลเอนร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดมีฐานการผลิตอยู่ณนะเมืองอัลลอสตารัฐเคดาทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซียหรือตอนใต้ของประเทศไทยห่างจากชายแดนไทยด่านอำเภอเดา18กิโลเมตร ที่เรียกว่าโมเดิร์นฟาร์มได้เพาะพันธุ์หลินจือในโรงเพาะเลี้ยงที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในโลกวิธีการเพราะเลี้ยงจะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเป็นองค์ประกอบที่สำคัญและคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติส่งผลให้เพาะเลี้ยงหลินจือได้คุณภาพสูงสามารถรักษาคุณสมบัติทางยาอย่างครบถ้วน กราโนเอ็กเซลได้ทุ่มทุนม,มหาศาลในทุกทิศทางเพื่อดำเนินงานคนา้นคว้าและพัฒนากระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยและให้ความสำคัญกับการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะเลี้ยงขั้นตอนการคัดสรรลิ้นจือทุกดอกที่สมบูรณ์จนถึงขั้นตอนการแปรรูปโดยนำมาสกัดบรรจุแคปซูลด้วยกรรมวิธีสมัยใหม่ ตามกระบวนการผลิตยาแผนโบราณที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP เป็นการรับรองคุณภาพในระดับสากลขึ้นทะเบียนเป็นยาแผนโบราณมีคุณสมบัติสปปรรพคุณทางยาบำรุงร่างกายเพิ่มภูมิคุ้มกันช่วยสร้างความสมดุลให้แก่ร่างกายทำให้ระบบทางเดินอาหารระบบทางเดินหายใจและระบบไหลเวียนของเลือดในร่างกายดีขึ้นอย่างมีประสิทธิผลจริง สามารถร่วมใช้บำบัดควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบันหรือตามแนวทางการแพทย์องค์รวมและแนวทางการแพทย์ทางเลือกตามนโยบายของกระทรวงสาธารณาสุขโดยกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกด้วยวิสัยทัศน์ของกรมที่กล่าวว่ามุ่งมั่นพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อการพึ่งตนเองของชาวไทยและชาวโลก บริษัทการโนเอ็กเซลเอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดมีที่ตั้งสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพมหานครมีคลังสินค้าอยู่ทั่วทุกภูมิภาคเพื่อบริการสินค้าให้ศูนย์จำหน่ายที่กระจายอยู่ทั่วประเทศโดยการบริหารงานอย่างมืออาชีพที่พร้อมอุทิศตน เพื่อให้สมาชิกได้รับการบริการที่สะดวกสบายรวมถึงข้อมูลข่าวสารและคําแนะนำที่มีประโยชน์ให้แก่ผู้มาใช้บริการพร้อมทั้งสนับสนุนให้ผู้ร่วมธุรกิจทุกคนมีโอกาสก้าวไปสู่จุดสูงสุดของการประกอบอาชีพโดยจัดแบ่งผลิตภัณฑ์เป็นหมวดหมู่ดังต่อไปนี้หมวดแรกเป็นหมวดยาแผนโบราณหมวดอาหารเสริมและเครื่องดื่มสำเร็จรูปเพื่อสุขภาพ หมวดที่สองเป็นหมวดการดูแลร่างกายประจำวันหมวดความงามดูแลผิวพรรณกลุ่มผลิตภัณฑ์ G Beauty ที่มีส่วนผสมด้วยคุณค่าจากหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์นับเป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายที่มีความเป็นมาตรฐานมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางได้สร้างระบบธุรกิจครบวงจรโดยผลิตวัตถุดิบเองเพาะเลี้ยงเองแปรรูปเอง และจัดจำหน่ายโดยมอบโอกาสให้สมาชิกเพียงเท่านั้นเป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่ายในรูปแบบใหม่ที่สามารถเติบโตกลายเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง และขนาดใหญ่ได้จัดจำหน่ายในราคายุติธรรมประสิทธิภาพของสินค้าที่มีคุณภาพเหนือกว่าราคาและสปปรรพคุณเหนือกว่าคำบรรยายด้วยแผนธุรกิจที่เอื้อสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้บริโภคเป็นอย่างสูงภายใต้การบริหารของซ e o สาเลมอันนาดีที่กล่าวว่าข้าพเจ้าขออุทิศตนบริหารบริษัทกาโนเอ็กเซล โดยขอยึดมั่นเอาความดีงามทั้งหลายทั้งปวงมาปฏิบัติมาบริหารตามนโยบายคุณธรรมนำธุรกิจและสุขภาพนำการตลาดตามปรัชญาและแนวความคิดของท่านสินแสเลียวสุนเสงงที่กล่าวว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั้นสิ่งที่สําคัญคือสุขภาพต้องแข็งแรงก่อนเป็นเบื้องต้นและการได้เข้ามามีส่วนร่วมทางธุรกิจของสมาชิก ให้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เครือข่ายองค์กรภายใต้ระบบแผนการตลาดที่เอื้อประโยชน์ต่อทุกฝ่ายอย่างแท้จริงจนได้รับความไว้วางใจและความภาคภูมิใจของมวลสมาชิกตลอดทศวรรษที่ผ่านมาบริษัทกาโนเอ็กเซลเอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดได้รับความร่วมมือจากสมาชิกทั่วประเทศในานามคณะผู้บริหารกองทัพสีเทา ช่วยสร้างรากฐานสายใยของเครือข่ายอย่างมีระบบอย่างเป็นรูปธรรมได้รับความสนใจความประทับใจและความเชื่อมัน่นจากมวลสมาชิกจนเป็นแรงผลักดันให้บริษัทและเครือข่ายองค์กรสมาชิกสามารถขยายการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเต็มรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเมื่อเกิดภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจได้ ทุกครั้งตลอดมาด้วยยุทธศาสตร์การดำเนินธุรกิจเครือข่ายงานบุญที่ยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมองค์กรที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทยเป็นทีมบริหารที่มีวิสัยทัศน์ไม่เคยหยุดนิ่งมีความคิดสร้างสรรค์และการทำงานเป็นทีมเต็มไปด้วยสายสัมพันธ์ที่ทรงพลังเอื้ออาทรซึ่งกันและกันยึดมั่นในจรยาบรรณแห่งวิชาชีพ เพื่อสร้างรากฐานที่ดีให้แก่มวลสมาชิกทุกระดับทุกสังคมและทุกสาขาอาชีพตั้งแต่ชนบทสู่มหานครใหญ่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศด้วยคำมั่นสัญญาด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้ากาโนเอ็กเซขอเป็นทางเลือกใหม่ที่มีความพร้อมอย่างแท้จริงเพื่อมอบโอกาส คุณภาพชีวิตที่ดีให้แกม่มวลสมาชิกและคนไทยทุกคนบรรลุสู่เป้าหมายทั้งด้านสุขภาพอาชีพความสำเร็จความสุขและความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายแห่งโลกอนาคตธุรกิจกาโนโตไปด้วยกัน